สวัสดีครับผมจาก Get Import นะครับวันนี้ขอนำเสนอนะครับรถมอเตอร์ไซค์วิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับผมตัวนี้เนี่ยครับผมมาพร้อมกับล้อหน้าขนาด สิบเจ็ด นิ้วนะครับผมนะฮะ ดิสเบรกนะครับผม ครับแล้วก็ตัวนี้ใช้โช้คกลับนะครับผม โช้คกลับนะครับผม มีการ์ดป้องกัน ดินโคลนเรียบร้อยนะครับผม นะครับไฟหน้านะครับผมไฟเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา นะครับผมอ่า นี่ครับล้อหลังนะครับเป็นล้อหลังขนาด สิบสี่ นิ้วนะครับพร้อม ดิสเบรกนะครับผมนะ ตัวนี้ครับเป็นเครื่องรุ่นยอดนิยมเลยนะครับทนทานดูแลรักษาง่ายนะครับร้านมอเตอร์ไซค์ทั่วไปดูแลได้เลยนะครับเป็นเครื่อง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี นะครับสี่จังหวะนะครับผมสตาร์ทได้ทั้งเท้านะครับแล้วก็ สตาร์ทได้ทั้งมือ นะครับผม นะครับ อ่าเดี๋ยวเราลองมานะครับสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม ครับทอยเสียคู่ด้วยนะครับผม อ่าครับเดี๋ยวเราลองสตาร์ทเครื่องดูนะครับผม กุญแจนะครับผม สตาร์ทนะครับกดตัวนี้ได้เลยครับผม ครับ สตาร์ทติดง่ายมากเลยทีเดียวนะครับผม ครับก็ฝากไว้ด้วยครับสำหรับรถวิบากนะครับมอเตอร์ไซค์วิบาก หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ซีซี ราคาพิเศษนะครับผม สนใจทักมาได้เลยครับผม ศูนย์ หก หนึ่ง แปด เก้า สาม สาม เก้า เจ็ด หก นะครับเป็นทั้งเบอร์โทรและ line นะครับผมนะฮะสนใจทักมาสั่งไว้ได้เลยครับขอบคุณครับ